หัวใจอายฮ้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจนายอดศรีคำ วันนี้นะคะ เราจะมาเข้าการเรียนรู้สู่หมวดการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันค่ะ นักเรียนคะ ตั้งใจดูคลิปวิดีโอกันให้ดีๆเลยนะคะ เพราะหลังจากนักเรียนดูคลิปจบเนี่ย นักเรียนจะต้องเลือกหนึ่งคลิปที่นักเรียนชอบที่สุดค่ะ แล้วทำการสาธิตนะคะ อัดคลิปความยาวไม่เกิน 2 นาทีนะคะ ส่งผู้กำกับประจำกลุ่มของนักเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มันมีคะแนนให้ด้วย ก่อนที่นักเรียนจะไปรับชมคลิปนะคะครูขอฝากหัวใจน้อยๆ ของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะหนึ่งเลยค่ะ นักเรียนต้องมีสตินะคะ สติเป็นสิ่งสำคัญมากสองนะคะ ต้องเรียนรู้การปฐมพยาบาลที่ถูกต้องจริง ๆ ค่ะ เราจะได้ช่วยชีวิตคนป่วยได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะนักเรียน
การปฐมพยาบาลอาการเป็นลม ก่อนที่จะมารู้จักกับการปฐมพยาบาล เราขอแนะนำให้สาวๆได้ทราบก่อนว่าโรคเป็นลมนี้เกิดจากอะไร สาเหตุส่วนมากจะเกิดเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดโดยที่ผู้ป่วย อดหลับอดนอน หรือมีร่างกายอ่อนเพลียเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะเกิดเพราะไม่ได้ทานข้าวก็ได้เช่นกัน เมื่อเกิดสาเหตุดังกล่าวก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอและทำให้มีอาการหน้ามืด วิงเวียนส่วนมากแล้วผู้ป่วยก็อาจจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่กรณีที่เป็นผู้สูงอายุอาจจะเกิดอันตรายมากกว่าผู้ป่วยวัยหนุ่มสาว เพราะว่าขณะที่เป็นลมอาจเกิดการหกล้มหรือศีรษะกระแทกได้นั่นเองค่ะ หลักการปฐมพยาบาล ลากคนเป็นลมไปกับพื้น หลังแหกกันพอดี ผิดนะ อย่างโง่ ต้องทำแบบนี้ 1. ควรกันฝูงชนออกจากหมู่ผู้ป่วยหากว่ามีผู้คนกำลังมุงผู้ป่วยอยู่จำนวนมาก ควรกันคนออกจากผู้ป่วยเพื่อให้อากาศบริเวณนั้นปลอดโปร่ง โล่งสบายส่งผลดีกับผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น 2. ไม่จำเป็นต้องนอนหนุนหมอนให้ผู้ป่วย แต่ควรนำศีรษะให้ต่ำกว่าปลายเท้า เพื่อให้เลือดไหลย้อนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ การจัดท่าที่เหมาะสมก็คือการให้ผู้เป็นลมนอนหงายราบ และให้ศีรษะต่ำกว่าเดิม โดยควรหาวัสดุรองที่บริเวณปลายเท้าและยกปลายเท้าให้สูงประมาณ 1 ฟุต 3. คลายเสื้อผ้าที่ผู้ป่วยสวมอยู่ หรือหากมีเข็มขัดก็ควรปลดเข็มขัดออกเพื่อให้เลือดในร่างกายผู้ป่วยไหลเวียนได้สะดวก ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิงก็ระมัดระวังสามีเขาด้วย เดี๋ยวจะโดนต่อยเป็นลมเสียเอง 4. นำผ้าเย็นหรือผ้าขนหนูชุบน้ำสะอาดเช็ดตามใบหน้าและลำคอ รวมถึงแขนขาเพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกตัว นักแสดงในคลิปก็เล่นดีจังเลย เป็นลมหรือตายกันแน่ 5. ควรนำยาดมหรือแอมโมเนียไปอังไว้ที่จมูก เพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยรู้สึกตัว 6. งดการให้ผู้ป่วยนั่งหรือเดินหากว่าเพิ่งฟื้นจากอาการเป็นลม เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงดีเสียก่อน 7. หลังจากผู้ป่วยรู้สึกตัวดีแล้ว ควรนำน้ำหวานหรือเกลือแร่ให้ผู้ป่วยดื่ม เพื่อให้ร่างกายหายจากอาการอ่อนเพลีย หากหาน้ำหวานหรือเกลือแร่ไม่ได้ก็ให้ดื่มน้ำผสมเกลือเล็กน้อย 8. ส่วนมากแล้วผู้ป่วยที่เป็นลมจะฟื้นคืนสติได้เอง หากว่าผู้ป่วยไม่ฟื้นหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ควรนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
การปฐมพยาบาลบาดแผลและการห้ามเลือด เราจะขยุ้มผ้าที่สะอาดกดทับลงบนบาดแผล แต่หากผู้บาดเจ็บมีสติ สามารถให้ผู้บาดเจ็บใช้มือของตนเอง ช่วยกดลงบนบาดแผลเช่นกันค่ะ จากนั้นเราจะยกอวัยวะที่บาดเจ็บให้สูงขึ้น แล้วใช้ผ้าสะอาดอีกหนึ่งผืน พันทับบริเวณบาดแผล เราจะพันผ้าจากส่วนปลายไปหาส่วนโคนค่ะ อย่าพันผ้าให้แน่นจนเกินไปนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้จากสีผิวของฝ่ามือ นิ้วมือจะต้องเป็นปกติ หลังจากนั้นเราจะมัดปลายผ้า ผูกเป็นเงื่อนตายทับบนบริเวณบาดแผล แล้วเก็บชายผ้าให้เรียบร้อย เมื่อเราปฐมพยาบาลการห้ามเลือดเสร็จแล้ว เราจะส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปค่ะ
กระดูกหักนะคะ เกิดจากแรงกระแทกแรงๆ เช่นอุบัติเหตุ การตกจากที่สูง วิธีการสังเกตว่ากระดูกบริเวณนั้นหักหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับการที่เราสังเกตอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ดังต่อไปนี้ 1 ก็คือมีอาการปวดบวม หรือว่ามีกระดูกโผล่ออกมาจากผิวหนังบริเวณนั้น หรือว่าการได้ยินเสียงก๊อบแก๊บบริเวณที่เราสงสัยว่าจะกระดูกหักตรงนั้นก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการปฐมพยาบาลคนไข้ที่มีกระดูกหักเริ่มจากการประเมินก่อนโดยการใช้หลักการประเมินแบบ 3P นะคะ P แรกเนี่ยก็คือ pain นะคะ
โอ้ เจ็บเจ็บมากเลยครับหมอโอ้ย
คนไข้เนี่ยมีการปวดที่รุนแรงมากผิดปกติหรือเปล่า อันที่2ก็คือ pallor นะคะ ก็คือการสังเกตอวัยวะบริเวณนั้น หรืออวัยวะส่วนปลายบริเวณนั้นว่ามีการซีดเย็นหรือเปล่านะคะ
โอ้
ปลายมือเย็นนะครับ
ครับ
อาจจะเกิดการขาดเลือดของอวัยวะบริเวณนั้น อันที่3ก็คือการ paresthesia หรือ paralysis นะคะ ก็คือมีการชาหรือมีการอ่อนแรงของบริเวณอวัยวะส่วนปลายนั้นนะคะ
เจ็บไหมครับ
ไม่ครับชา
อย่างนี้เจ็บไหม ชานะ
ใช่ครับ
ชาทุกนิ้วเลยนะ
ครับผม
อาจจะหมายถึงมีการกระดูกหักที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณเส้นเลือดหรือเส้นประสาทบริเวณนั้น ถ้าเกิดมี 3P แล้ว อันนั้นก็คือถือว่ามีความเร่งด่วนในการรักษามาก ทีมรถพยาบาลก็ต้องรีบที่จะเดินทางมาช่วยเหลือผู้ป่วยให้เร็วที่สุดค่ะ อวัยวะที่เราจะแนะนำให้การทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีกระดูกท่อนเล็กๆ เช่นกระดูกบริเวณของนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ หรือท่อนแขนส่วนบนท่อนแขนส่วนล่างนะคะ แต่อวัยวะที่เราไม่แนะนำให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเราไม่ได้ฝึกทางการช่วยเหลือทางการแพทย์มาก่อน ก็คือพวกกระดูกท่อนใหญ่ เช่น ท่อนขาส่วนบน กระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ หรือว่ากระดูกสันหลังนะคะ หรือกระดูกสะโพกเป็นต้นนะคะ ถ้ากระดูกหักบริเวณท่อนแขนส่วนบนแนะนำปฐมพยาบาลโดยการมองหาตัวของอุปกรณ์ดามนะคะ ง่ายๆ เช่นไม้กระดาษแข็งๆหนาๆยาวๆก็ได้นะคะ เราจะดามเนี่ยตั้งแต่ของหัวไหล่ไปจนถึงปลายข้อมือเลยนะคะแล้วพันอุปกรณ์ที่เราจะเอามาพยุงกับแขนข้างที่บาดเจ็บนั้น จากนั้นเอาทั้งท่อนแขนท่อนไม้เนี่ยมาแนบกับข้างลำตัวแล้วพันโดยที่ยึดตึงบริเวณของแขนข้างที่บาดเจ็บนั้นกับลำตัวนะคะบริเวณที่พันคือบริเวณอกบริเวณสะโพกค่ะเพื่อที่จะให้แขนท่อนบนบริเวณนั้นเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะคะ ลำดับต่อไปเราจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของท่อนแขนส่วนล่างกันนะคะทำง่ายๆโดยการที่ทำมือแบบท่าอุ้มลูกก็ได้ค่ะก็คือการงอแขนงอข้อศอก 90 องศา จากนั้นเอาแขนที่บาดเจ็บนั้นมาแนบข้างลำตัว แล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยหันเข้าหาลำตัว จากนั้นเอาแขนข้างที่ไม่บาดเจ็บไปพยุงแขนข้างที่บาดเจ็บนั้น แล้วก็ไปโรงพยาบาลได้หรือว่ารอรถโรงพยาบาลมาหาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์เบื้องต้น เช่น ผ้าคล้องแขนหรือผ้าที่สะอาด เราสามารถเอาผ้ามาพันเป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นเอาส่วนของยอดผ้าหรือส่วนผ้าตรงกลางเนี่ยมาคล้องตรงท่อนแขนส่วนปลายที่บาดเจ็บนั้นทั้งแขน และเอายอดผ้าห่อหุ้มของบริเวณข้อศอกบริเวณนั้น จากนั้นเอาปลายผ้านะคะ ส่วนแหลมนั้นส่วนข้างในลอดลำคอนะคะ ส่วนด้านหลังไป คล้องมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วดึงไว้ จากนั้นเอาปลายของผ้าส่วนที่อยู่นอกลำตัวเนี่ยคล้องขึ้นมาพาดผ่านด้านหน้าของลำตัวค่ะ แล้วมาผูกเป็นปมไว้บริเวณเหนือไหปลาร้าอีกฝั่งหนึ่งของข้างที่บาดเจ็บค่ะ การที่เราดามกระดูกคนไข้นะคะ จะลดอาการปวดลงนะคะ แล้วก็ลดอาการบวม ลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม หรือซ้ำเติมของอวัยวะบริเวณนั้นด้วยค่ะ อวัยวะของขาที่เราแนะนำให้ปฐมพยาบาลเนี่ยคือเบนของท่อนขาส่วนล่างนะคะ อย่างแรกคือเราต้องตัดแล้วก็วัดความยาวของแข็งนั้นให้พอดีกับของท่อนขา ก็คือให้ยึดตึงโดยความยาวระหว่างส่วนหัวเข่ากับข้อเท้านะคะ จากนั้นเอาผ้ายืดนะคะ หรือว่าผ้าหนาๆที่มีความยาวเหมาะสม เอามาพันบริเวณใต้หัวเข่าประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ กับบริเวณของเหนือข้อเท้าประมาณนิ้วหนึ่ง โดยที่ไม่ให้ผ้าที่พันนั้นมากดทับส่วนที่บาดเจ็บ หรือว่าส่วนที่เราสงสัยว่ามีกระดูกหักค่ะ การปฐมพยาบาลนิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าหักนะคะ ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ถ้าเราไม่สามารถหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงได้นะคะ เราอาจจะใช้นิ้วข้างเคียงนะคะ มาดามบริเวณนิ้วที่หักได้ค่ะ เช่นถ้าเกิดมีข้อท่อนนิ้วหักหรือข้อนิ้วหักบริเวณของนิ้วกลางนะคะ เราอาจจะใช้นิ้วที่มาดามใกล้เคียงเพื่อเป็นการพยุงนิ้วที่หักนั้นนะคะ เช่น นิ้วนางหรือนิ้วชี้ได้นะคะ เป็นคู่กันนะคะ จากนั้นเราสามารถใช้ผ้านะคะ ชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นเชือกรองเท้านะคะ มาพันบริเวณเหนือกับใต้ส่วนของท่อนที่บาดเจ็บนั้นค่ะ ข้อควรระวังนะคะ คือทุกครั้งที่เราดามเนี่ย เราต้องสังเกตอวัยวะส่วนปลายของบริเวณที่เราดามไว้เสมอ เช่น ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้า ว่ามีอาการบวม ค้ำ ซีดลงไหม เพราะว่าการที่เราพันเนี่ยอาจจะมีการพันที่แน่นเกินไปทำให้อวัยวะส่วนปลายนั้นขาดเลือดไปได้ค่ะ ก็ต้องรีบคลายผ้าส่วนที่พันมัน หรือว่าแผ่นรองไม้นั้นให้เร็วที่สุด ไม่งั้นคนไข้อาจจะเกิดอาการขาดเลือด แล้วก็สูญเสียอวัยวะส่วนปลายนั้นไปได้ค่ะ